ฮะ
คุณปกติคุณเป็นคนมีอินพุตแบบไหนดีกว่าคุณอ่านหนังสือยังไงผมได้ยินมาว่าคุณชอบอ่านประวัติศาสตร์สนใจมนุษยวิทยา
อืม ครับ ครับสนใจก็ได้ครับ
สนใจ <laughs> ปีข้างหลังเราคุยกันเป็นคนละแบบนี้ <laughs> คุณมีอินพุตยังไงบ้างคุณชอบอะไรบ้างที่เติมเข้าไปในส่วนตัวคุณอ่านอะไรตอนเนี้ยชอบอ่านแนวไหน
แนวอะครับจริงๆไม่ได้กำหนดแนวแต่ถ้าตอนเนี้ยที่ชอบอ่านก็คือจะเป็นแนวเทววิทยาศาสนาแต่ถ้าเกิดว่าถัดจากพวกนั้นไปก็จะเป็นปรัชญาวิทยาศาสตร์แล้วก็ประวัติศาสตร์ครับผม
อย่างคนที่คุณชอบปรัชญาน่าจะเป็นโชเปนฮาวเออร์
ชอบโชเปนฮาวเออร์ชอบเล่าจื้อครับ
ทำไมคุณถึงงงนิดนึงงงรู้จักป่ะมีใครรู้จักป่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดินทางมาด้วยกันเดินทางมาด้วยกันเดินทางมาด้วยกันคุณชอบโชเปนฮาวเออร์เพราะอะไร
ครับผม เออเขา
เล่าสั้นๆให้ทุกคนรู้จักอาร์เธอร์โชเปนฮาวเออร์หน่อย
คืออาร์เธอร์โชเปนฮาวเออร์เป็นนักปรัชญาชาวเยอรมันครับผมเขาเป็นหนึ่งในไอดอลของไอน์สไตน์ด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ครับแล้วตรรกะหรือมุมมองทางความคิดของเขามีสิ่งหลายๆอย่างที่สอดคล้องกับความคิดที่ผมคิดอยู่ครับ
สิ่งที่เขาคิดแล้วสอดคล้องกับความคิดของคุณคืออะไร
อย่างอันนี้แล้วกันครับเขาบอกว่าเราอยากทำได้เฉพาะสิ่งที่เราต้องทำเท่านั้น
แล้วมันสอดคล้องกับคุณตรงคุณก็มีไอเดียนี้เหมือนกัน
ใช่ครับใช่
ขยายความได้ไหมครับอยากทำได้เฉพาะสิ่งที่เราต้องทำเท่านั้น
หมายความว่าถ้าเราขับรถอยู่ดีๆบนท้องถนนแล้วมีคนมาปาดหน้าเราเราอยากจะลงไปกระทืบมันมากเลยแต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องทำ เราก็ทำไม่ได้เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องทำจริงๆครับผม
แต่ณโมเมนต์นั้นเราก็อยากลงไปกระทืบ
ต่อให้เราจะอยากแค่ไหนก็ตามเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องอยากทำจริงๆคือสิ่งที่ต้องทำครับผม
โอ้โหคมเลยอะปรบมือเลยครับนี่
ครับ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 
ผมเชื่อว่าหลายๆคนปรบมือไปก็ยังงงๆอยู่ ว่าการปรบมือนี้เป็นสิ่งที่กูต้องทำหรือเปล่าวะ แต่การขอเสียงปรบมือเป็นสิ่งที่กูต้องทำนะตอนนี้
โอเค
อันนี้อันแรกคือโชเปนฮาวเออร์
ครับผมครับ
เรามาเดินทางมาถึงคนที่2นะจากยุโรปข้ามมาฝั่งเอเชียเล่าจื้อคุณชอบอะไรในตัวเล่าจื้อวิธีคิดของเขาสอดคล้องกับคุณยังไง
ครับ สอดคล้องครับผมเขาบอกถึงความจริงครับเหมือนถึงมุมมองความจริงผ่านทางธรรมชาติครับผม
ครับ ครับ
อย่างง่ายๆก็แสงครับผมถ้ามีแสงก็ต้องมีเงาครับ
เฮ้ยมีแสงก็ต้องมีเงาถ้าเรามีเราก็ต้องมีเธอ อะไรอ่ะ
ไม่ต้องมีเธอก็ได้ครับผม
ไม่ต้องมีเธอใช่เพราะว่าไม่ต้องก็ได้ตามโชเปนฮาวเออร์
ใช่ เพราะว่ามีเราแล้วไงครับ
มีเราแต่ว่ามีเงาก็ต้องมีแสง
ใช่ครับผมถ้ามีแสงก็ต้องมีเงาครับแต่ว่าถ้ามีเราเราไม่จำเป็นต้องมีเธอก็ได้เพราะว่ามีเราแล้วมันมากกว่าหนึ่งคนแล้วครับ
อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
ครับผม
เอาไงดีวะพวกเรา เฮ้ยปกติอ่ะคุณสนใจแนวคิดเชิงปรัชญาโน่นนี่คุณสนใจประวัติศาสตร์ด้วยประวัติศาสตร์ช่วงไหนของมนุษยชาติที่คุณสนใจ
ครับ ใช่ครับ ประวัติศาสตร์โลกทุกรูปแบบจากทุกที่ครับ
เอาสักที่หนึ่งสักหย่อมหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันตรึงใจคุณ วันนี้เป็นสารคดีความรู้แหละ
ญี่ปุ่นก็ได้ครับ
ญี่ปุ่นช่วงไหนฮะช่วงไหนที่เกิดขึ้น
เอาช่วง สงคราม เซคิงาฮาระก็ได้ครับหลังจากที่อิเอยาสึแบบยึดครองแล้วสถาปนารัฐบาลบาคุฟุหน่อยเมจิ
โตโยโตมิอิเอยาสึ
ได้ครับอิเอยาสึ
เล่าเรื่องโตโยโตมิอิเอยาสึหน่อยครับทำไม
เขาก็เป็นคนหนึ่งที่ผมมองว่าเขามีโชคนะแล้วก็การขึ้นมาเป็นใหญ่ของเขาเนี่ยเขามาจากการที่เขาเป็นถูกจับเป็นตัวประกันเขาเป็นคนมองช่องว่างในที่ที่เขาอยู่แม้ว่าเขาจะอยู่ในที่ที่เขาอาจจะไม่มีโอกาสเลย
อืม อืม ครับ
แต่เขาเป็นคนที่มีความสามารถแบบเดียวกับซูมาอี้ครับผม
ซูมาอี้นี่มาทางจีนแล้วไปทางจีนแล้ว
ครับซึ่งเขามีลักษณะแบบเดียวกันก็คือเขาเป็นคนที่มี patient ครับรอเก่งครับผม
อ่า
เขารอจังหวะรอโอกาสรอในการสร้างความชอบธรรมขึ้นมาแล้วพอมีบารมีในจุดจุดหนึ่งก็สามารถจะ execute ได้ดีครับผม
เชี่ย
ประมาณนี้ครับ
เชี่ยคุณแบบว่าลึกจริงนะ
ครับ
สิ่งเหล่านี้ที่คุณเสพมันมาส่งผลกับการสร้างผลงานคุณป่ะ
แน่นอนครับผมทุกอย่างที่เราเสพมาเนี่ยมันก็ตกผลึกออกมาเป็นงานของเราได้เสมอครับ
อย่างที่เราพูดเล่าไปแล้วพอจะเชื่อมโยงไปถึงผลงานสักเพลงหนึ่งหรือผลงานที่คุณทำได้ไหมว่าความคิดของ นักปรัชญาหรือเหล่านั้น
อืม
มาเป็นเพลงไม่รู้ว่า Galaxy หรืออะไรอย่างเงี้ยมันเกี่ยวข้องมันเชื่อมโยงได้ไหม
อ่า ได้ครับเอาคราวนี้เราต้องไปดู หลายๆคนครับที่ผมอ่ะ
อืม
ชอบครับคือจริงๆพวกเนี้ยคือนักปรัชญาที่เอามาใช้เพื่อ
อืม
ดำเนินชีวิตครับผมแต่มันจะมีนักปรัชญาที่ผมเอามาใช้เพื่อเอามาแบบเป็นไอดอลในการเขียนเพลงเลยก็มีใช่ครับผมใช่ครับอย่างดาวินชี
เป็นแรงบันดาลใจในการเขียนเพลงเช่น ลีโอนาร์โด ดาวินชี
ใช่ครับดาวินชีเพราะว่าดาวินชีเนี่ยเขามีความชอบหลายด้าน
ครับ อืม
เขาชอบมนุษยวิทยาด้วย
ใช่เขาชอบพวกแบบร่างกายพวก
แน่นอนเขาชอบชีววิทยาชอบ วิทยาศาสตร์
ครับ
อย่างเห็นงานเขียนหลายๆด้านของเขาครับแม้เขาจะเป็นศิลปินที่ผลิตงานศิลปะแต่งานศิลปะของเขามันกลับแฝงไปด้วยศาสตร์ในแขนงต่างๆครับ
อืม
ลงมาอย่างกลมกลืน
คือมีความวิทยาศาสตร์ผสม
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะเขาก็สนใจ
ถูกต้องครับแล้วเพลงของผมก็มีความเป็นวิทยาศาสตร์
สนใจหลายๆศาสตร์ เพลงของคุณ
แล้วมันก็เป็นงานศิลปะด้วย
อืม
ครับมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าดาวินชีเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในไอดอลของผมได้เลยครับผม
เหมือนคุณอย่างเพลงอย่าง Galaxy Express เงี้ย
ครับ
มันมีความเชื่อมโยงกับดวงดาวหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้นทางมันมายังไง
มาจากคนถามผมเยอะครับว่าพี่ไม่ทำเพลงแบบ Galaxy แล้วเหรอ
อ้าวเหรอ
ใช่ครับผมเคยมีเพลงชื่อ Galaxy ครับผม
จะดังอยู่แล้วก่อนหน้านั้นแล้วก็มาต่อแล้วมันแล้วพอคนถามเยอะแล้วคุณยังไงก็เอาซะเลยจัด
ผมก็เลยอยากตอบสนองครับอยากเติมเต็มพวกเขาก็เลยการโดยการแบบเขียนเพลง Galaxy ขึ้นมาโดยใช้คอนเซปต์ของ Galaxy
อืม
แต่ว่าเราไม่สามารถทำแบบเดิมได้ครับงานศิลปะต้องเป็น
อืม
original เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องสร้างงานใหม่ขึ้นมา
อืมอืม
แต่ว่าอาจจะมาขยายความหรือเพิ่มเติมมิติของมันในแบบอื่นๆได้ครับให้มันดู modern ขึ้นในแบบที่มันจะเป็นครับ
ตอนคุณทำคุณคิดไหมว่าเพลงมันจะถูกกลายเป็นมีมที่แบบว่ามีคนมา มาฟังแล้วก็มาเต้นมาเล่นกับมันอะไรเงี้ย
มองไว้ในระดับหนึ่งครับ
เฮ้ยจริงเหรอคุณคิดไว้ก่อนแล้วในระดับหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
คุณเห็นอะไรหมายถึงว่าตอนทำงานคิดว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดความนิยมอย่างเงี้ยเหรอหรือว่าไงดี
ครับก็คือเหมือนตอนเราสร้างงานนะครับเราต้องรู้ว่าฟังก์ชันของงานเราคืออะไร
อืม
ผมเชื่อว่าสตีฟ จ็อบส์ต้องรู้ฟังก์ชันของ iPhone ตัวเองแน่นอน
อืม
ก็เหมือนกับผมอะครับผมก็รู้ฟังก์ชันของเพลงผมเลยรู้ว่าจุดขายมันคืออะไรครับ
การทำเพลงมาเยอะมันช่วยบอกให้เราเข้าใจคนฟังของเรา
ใช่ครับผมมันเหมือนกับคนที่เข้ายิมอะครับแล้วก็เล่นกล้ามเล่นทุกวันเล่นทุกวันจนกล้ามขึ้นนะครับ
อืม คุณทำเพลงมากี่เพลงละ เคยนับไหม
ประมาณ50กว่าเพลง
ครั้งแรกที่คุณแต่งเพลงเลยครั้งแรกเลยนะไม่นับผลงานศิลปินเลยคุณเล่า moment ตอนที่ทำเพลงครั้งแรกให้ผมฟังหน่อยได้ไหมว่ามันเริ่มต้นยังไง
ตอนนั้นผมยังไม่มีเงินไม่มีอะไรเลยครับผม
อืม
การเริ่มทำเพลงของผมมันเริ่มจากการแค่เอาโทรศัพท์ขึ้นมา
อืม
แล้วก็อัดสิ่งที่นึกได้ในหัวลงไป
อืม
ครับอาจจะเป็นเมโลดี้หรือว่าเป็นอะไรก็ได้ครับนั่นคือแบบ input แรกที่จะทำให้เกิดงานได้เลยครับ
อืมตอนนั้นมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับประมาณวัย
คือมันเกิดขึ้นในช่วงยุคประมาณตอน22 21 22แล้วครับผมแต่ว่าก่อนหน้านั้นตอนเด็กๆผมก็มีแต่งเพลงเล่นกีตาร์ตามประสาแบบวัยรุ่น
อืมอืม วันนั้นกับวันนี้วิธีการทำเพลงเปลี่ยนไปเยอะไหมครับแตกต่างจากวันแรกที่เราเริ่ม
คือมันแตกต่างกันด้วยการบริหารงานในด้านอื่นๆมากกว่าแต่การเริ่มต้นงานหรือการขึ้นต้นซอสของมันยังเป็นเหมือนเดิมครับวัตถุดิบก็มาจาก
อืม ตัวคุณเอง
ใช่ครับ
ก็คือจาก input ที่หลากหลาย
ใช่ครับผม
แนวดนตรีของ D GERRARD เนี่ยเราบอกได้ไหมว่ามันเป็นแนวไหนเป็นยังไง พอจะบอกไหม คุณพอจะนิยามตัวเองได้ไหม
ผมไม่อยากกำหนดครับเพราะว่าถ้ากำหนดปุ๊บอะมันความเป็นไปได้จะลดลงครับ
ครับ มันอาจจะมีความเป็นไปได้ใหม่ๆ
ใช่ครับ
แต่ถ้าวันนี้ล่ะมองตัวเองเราจะบอกคนอื่นว่าเฮ้ยเพลงคุณแนวไหนอะบิ๊ก
คืออะไรใช่ไหมว่าแนว D GERRARD เนี่ยครับเป็นอะไรก็ได้ครับ
อ่า
แต่รับรองเป็น masterpiece แน่นอนครับ
โอ้โห คุณหา input ใหม่ๆทุกวันนี้ challenge กับการทำเพลงยังไงบ้าง
ก็ตอบสนองสิ่งที่โลกยังขาดอยู่ครับเพลงมันต้องมีความบันเทิงเหมือนสื่อบันเทิงก็ต้องมีความบันเทิงแต่สิ่งที่มันขาดไปก็คือสาระ
อืม อืม
ครับก็คือแน่นอนมันต้องมีทั้งความบันเทิงแต่ว่าในขณะเดียวกันเราจะเอาสาระมุมมองต่างๆแง่คิดต่างๆเนี่ยเอามาใส่ไว้ในเพลงแล้วทำให้คนซึมซับได้ยังไงอันนี้เป็นโจทย์ของผมที่จะต้องทำต่อไปและแน่นอนมันต้องมีแน่ๆในทุกๆเพลงครับ
เวลาเรานึกถึงสาระในบันเทิงในเพลงมีความบันเทิงคนสนุกจอยด้วยเนาะ
ครับ
สาระที่คุณตั้งใจส่งใน message ในเพลงของคุณอะ
ครับ
เอาเป็นความสนใจณตอนนี้ก็ได้สาระนั้นคืออะไร
เอาอย่างง่ายๆก่อนเลยก็ในเพลงรถไฟบนฟ้าครับผมจะทิ้ง quote ไว้ของไอน์สไตน์ครับ
ครับ
Imagination is more important than knowledge
อืม
ครับ
จินตนาการสำคัญกว่าความรู้
ใช่ครับผม
นึกถึงสิ่งนั้นก็เลยเป็น
ครับอันนั้นก็คือเหมือนเป็นสิ่งที่ผมอยากจะสื่อให้เห็นว่าแบบเราขาดจินตนาการไม่ได้นะถ้าเราขาดจินตนาการมันจะทำให้เราขาดการต่อยอดงานใหม่ๆครับผมเพราะว่าทุกวันเนี่ยความรู้ที่เรามีอยู่มันคือความรู้ที่
อืม อืม
อยู่ในสิ่งที่เราถูกจำกัดไว้ครับแต่ถ้าเรามีจินตนาการมันจะหลุดออกจากขีดจำกัดที่เราเป็นอยู่ครับผม
อะไรที่ช่วยเสริมสร้างจินตนาการของคนอย่างบิ๊กบ้างครับ
ทุกอย่างเลยครับเราห้ามปิดกั้นอะไรทั้งนั้นครับเพราะว่ามันคือการเรียนรู้ทั้งหมดครับ
มีเรื่องที่แบบว่านึกไม่ออกไหมว่าหมายถึงว่าอาจจะไม่ใช่คนทั่วไปแต่เป็นบิ๊กเองแบบไม่รู้เนาะคนทั่วไปก็ดูหนังฟังเพลงมีกิจกรรมอะไรที่ช่วยคุณในเรื่องสร้าง
ทุกกิจกรรมเลยครับ
ทุกกิจกรรมเลย
ครับใช่ครับแม้แต่ตอนนั่งคุยกับพี่ตอนเนี้ย
Katanyu Tonight.